อืม อ่าอันนี้เป็นงานหลังทำทันทีนะครับ หลังเสริมหน้าผากนะครับ ด้วยเพจซิลิโคนนะครับ อ่า ดูกันรอบๆเลยว่างานของเราเนียนขนาดไหนเนาะ อ่า โอเคโอ้ดูหน้าผากนูนสวยมากเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะให้ คนสัมภาษณ์คนไข้นิดนึงอ่าจ้ะเป็นไงบ้างหลังทำหน้าผากเสร็จทันทีรู้สึกเป็นไงบ้างรู้สึกตึงๆไหมหน้าผาก
ตึงๆค่ะแล้วก็ตื่นเต้นด้วย
ตึงๆเนาะนี่ ติดอ่าเป็นงานขูดสารเหลวนะครับ แล้วก็เสริมด้วยเพจซิลิโคนนะครับ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เคยฉีดสารมาเนาะ
ใช่ค่ะ
คือล่าสุดนี้ประมาณหนึ่งปีได้
ใช่ค่ะ
อ่าแต่ก็ยังมีสารตกค้างบริเวณหน้าผากนะครับ วันนี้คุณหมอก็จะทำการขูดสารบนบริเวณหน้าผากให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ทำความสะอาดแผลฆ่าเชื้อ แล้วก็เสริมใส่ด้วยซิลิโคนนะครับ ซึ่งเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่คุณหมอ เอ่อปรึกษาตั้งแต่แรกแล้วว่าอยากจะใส่เป็นไซส์ไหนนะ
ไซส์ไซส์ L ค่ะ
ไซส์ L เนาะแต่คุณหมอก็พยายามเปลี่ยนซิลิโคน
เปลี่ยน
เพราะจริงๆซิลิโคนไซส์ L เนี่ยเป็นค่อนข้างใหญ่แล้ว เนื่องจากเนื้อหน้าผากเนี่ยมันขยายไม่ได้เหมือนเนื้อเสริมใหม่เนาะ
ค่ะ
เพราะเราเคยฉีดสารมาแล้วเนี่ยมันก็เลยทำให้ใส่ไม่ได้ แต่ก็คือสรีระของคนไข้หน้าผากนะครับ ก็จะมีความ นูนอยู่แล้วนิดระดับหนึ่งนะครับ แล้วคุณหมอก็เลย เลือกซิลิโคนที่เหมาะกับโครงหน้าลูกค้าที่สุดก็คือเป็นไซส์ M นะครับ ก็แต่ก็ ไม่ได้ เออเขาเรียกอะไร ไม่ได้ดูน้อยไปนะครับถือยังนูนแล้วก็ละมุนอยู่นะครับ คนไข้ก็สระผมมาเรียบร้อยเลยนะครับ ของคุณหมอเทคนิคของที่นี่เราจะเย็บล็อกบริเวณศีรษะให้ด้วยนะครับตำแหน่งนี้นะ คุณหมอเย็บล็อกให้เพื่อป้องกันการเคลื่อนของซิลิโคนเวลาเรารัดผ้าแล้วเนี่ย บางทีเวลาเราหลับนอนนะครับ เราอาจจะไม่รู้ตัว แล้วก็ทำให้ผ้าที่รัดไว้กำลังพอดีเนี่ยมีการเลิกเคลื่อนขึ้นและทำให้ซิลิโคนมีโอกาสเคลื่อนได้นะครับ ตรงนี้เราเย็บล็อกให้ก็คือหมดกังวลรอยที่เป็นขอบเลื่อนจากการเสริมซิลิโคนได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็คุณหมอจะเปิดแผลบริเวณศีรษะในตำแหน่งที่เราไม่ได้แสกผมปกตินะครับเดี๋ยวให้ดูบริเวณเหนือศีรษะอ่าอันนี้คุณหมอใช้เทคนิคการเย็บล็อกด้วยแม็กนะครับ ก็จะทำให้การดูแลแผลง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้แบบ มองจริงมองหน้าตรงนี้แบบนี้ก็มองไม่ค่อยออกว่าเรามีการเปิดแผลบนศีรษะ ถ้าเราไม่ได้ไปก้มนะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวถามความรู้สึกนิดนึงครับ อ่า ความรู้สึกก่อนและหลังทำรู้สึกแตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะ
คือก่อนทำเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก่อนทำก็รู้สึกกังวลค่ะว่าจะจะสวยไหม
ตื่นเต้นมากๆเลยด้วยเนาะ
จะใช่ค่ะจะเจ็บไหมแต่พอ
นี่นี่ขนาดทำมาทั้งตัว
<chuckles>
<laughs> ทำมาทั้งหน้าทั้งโอ้ทำทุกอย่างแล้ว
ใช่
แต่ว่าก็
ใช่ค่ะ
ห่างศัลยกรรมไปนาน
นานค่ะ
เออทีนี้พอกลับมาอีกทีนึงก็ <laughs> ตื่นเต้นเนาะแต่ก็เลือกทำที่หน้าผากเนาะ
ก็ยังตื่นเต้นค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วเอ่อระหว่างทำเป็นไงบ้าง
ระหว่างทำก็คือคุณหมอก็จะถามตลอดว่าเจ็บไหม
อืม
ประมาณเนี้ยค่ะ
ก็ทำให้เราลดความกังวลไปได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็คุณหมอก็พิถีพิถันในการทำงานมากๆเลย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณหมอเปลี่ยนเพจซิลิโคนเยอะมาก
ใช่ค่ะ
คือคุณหมอ
อันนี้คือชิ้นที่หกค่ะ ที่ใส่ไป
เออคุณหมอก็เลือกไซส์ที่ตามความต้องการของคนไข้ก่อนนะครับ แต่ว่าเนื่องจากใส่ไม่ได้นะครับ ก็เลยปรับไซส์ลงมา แล้วก็เลือกอันที่ละมุนที่สุด แล้วก็ไม่ให้มีปัญหาเรื่องขอบซิลิโคนที่จะเห็นว่านี่คือเสริมแล้วนะครับ ไม่เห็นขอบเลยนะครับ เดี๋ยวพอเรารัดผ้าใช่
ละมุนมากค่ะ
มันก็จะมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ แต่ก็แนะนำว่าเจ็ดวันแรกให้รัดผ้ารัดศีรษะไว้ตลอดนะครับ เพื่อลดอาการน่วม เพราะมันมีโอกาสที่จะมีเลือดเข้าไปแทรกอยู่บริเวณชั้นของซิลิโคนและหน้าผากนะครับอ่า
ค่ะ
ก็แล้วก็งดอาหารหมักของดองของทะเลนะครับ อาหารแสลงทุกอย่างก็พยายามดูแลตัวเองดีๆหนึ่งเดือนแรกเท่านั้นก็จะสวยตลอดชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ อ่า มีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังมองหาที่เสริมหน้าผากบ้าง
ใครสนใจนะคะ แนะนำค่ะ Banana Clinic ค่ะ confirm
เออเนาะสบายใจ
ราคา
จับต้องได้
ราคาจับต้องได้ค่ะ
อืมเนาะตอนนี้โปรโมชั่นของคลินิกนะครับสำหรับงานที่เคยไปฉีดสาร ฉีดไขมันเสริมหน้าผากด้วยเพจซิลิโคนแล้วไม่ชอบนะครับ ดูไม่นูนไม่เด่นนะครับ ก็มาได้เลยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์เพจนี้ด้วยนะครับโพสต์นี้ด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้ราคาปกติอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสำหรับเคสรีวิว แต่เราลดพิเศษให้เหลือแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ฟรีค่ายานะครับฉีดยาอย่างดีให้ด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยาฆ่าเชื้อก่อนรับบริการ แล้วก็ฉีดยาลดบวมให้ด้วยหลังทำนะครับก็ได้กันแบบว่าปังๆสวยๆเลย
ค่ะ จุกๆไปเลยค่ะ
<laughs> โอเคงั้นขอบคุณมากนะจ๊ะ โอเคขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ